แม่ลืมให้เพื่อนๆดูนะเมื่อกี้ตอนที่จะลง น้ำยา กะทินะคะทุกคนวันนี้แม่จะทำน้ำยากะทิให้เด็กๆทานนะคะ นี่เอาเข้มข้นเลยค่ะ ปลาทับทิม1ตัวนะทุกคนวันนี้ ทำง่ายๆอีกแล้วค่ะพาลูกกินง่ายๆนะทุกคน นี่ น้ำยานะคะ แม่กำลังต้มเท้าไก่เลยค่ะ เดี๋ยวต้มอีกสักแป๊บนึงนะเพื่อนๆนี่นะคะเราก็ใส่มันไปก่อน แม่ใส่เลือดวันนี้แล้วแม่ไปดูลูกชิ้นปลา ไม่มีนะทุกคน นี่ค่ะ แม่เลยใส่เลือดไก่ไปก่อนนะคะ แม่กำลังต้มไก่เดี๋ยวนะให้ดู นี่ค่ะ เราต้องต้มเท้าไก่แยกให้ไปเปื่อยก่อนนะทุกคน แล้วค่อยเอาไปใส่ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่จะต้มให้เปื่อยเลยค่ะ ที่ต้นข้าวอยากกินมากๆเลยแม่ก็ต้องจัดให้นะคะทุกคน เราก็มาปรุงน้ำยากันต่อนะคะทุกคน ใส่เกลือเข้าไปค่ะ ถ้ารสชาติไม่ถึงเราก็ใส่เกลือนะคะทุกคนนี่ เมื่อกี้แม่ใส่ผงชูรสลงไปแล้ว คนนิดนึงค่ะ เนี่ยน้ำยาหอมมากอู้แม่ลืมอะไรเนาะ นั่นนะว่าแล้วลืมอะไร เนี่ยนะเพื่อนๆ แม่ลืมกระชาย โอ้ นี่ค่ะ แม่ลืมกระชายเพื่อนๆเดี๋ยวแม่จะหั่นกระชายสักครู่นะคะ นี่เลยค่ะ แม่ลืมกระชายเมื่อกี้ใส่เลยค่ะกระชายเรา นี่นะคะ ใส่กระชายลงไปแล้วค่ะหอมมากเลยทุกคน นี่เลย จากนั้นนางเอกเราอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน ใส่เท้าไก่ลงไปได้เลยนะคะ แม่ต้มจนเปื่อยแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ ขนมจีนเราวันนี้ พี่ต้นข้าวอยากกิน แม่แววก็ต้องจัดให้นะคะทุกคน นี่นะคะ พาลูกกินง่ายๆนะคะทุกคนวันนี้แม่ซื้อขนมจีนมา2แพ็คเลย นางอยากกินมากรู้แล้วอ่ะ นี่นะคะทุกคนน่ากินไหม โอ้นี่ค่ะ นี่รสชาติแม่ขอลองชิมรสชาติของแม่หน่อยนะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ขนมจีนน้ำยา เท้าไก่ ขนมจีนอะไรน้ำยากะทินะทุกคนเนี่ย ใส่เนื้อปลาทับทิมไปหนึ่งตัวนะคะ นี่ หากินง่ายๆอีกแล้ววันนี้ อร่อย ใช้ได้เลยค่ะ ใครอยากกินมั่งคะ มากินกับแม่แววตาได้เลย นี่น่าทานไหมคะ นี่เลยค่ะ น่าทานไหมเพื่อนๆ นี่นะคะ ขนมจีนน้ำยาเรา